สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับด้วย ซึ่งวันนี้นะคะเราจะพาทุกคนเนี่ยมาสมัคร UID นะคะ เข้าไปเลยค่ะ ซึ่งเราเนี่ยนะ คือเล่นเกมอะไรไม่รู้เหมือนกัน ตอนนี้นะคะเราก็ใส่ตัวละครให้แบบ ตัวสวยๆก่อนตัวนี้ก็สวยอยู่นะ ขอตาเป็นสีม่วงได้ไหมอ่ะสีม่วงค่ะ เขี้ยวก็ต้องเหมือนเดิมด้วยนะทุกคนโอ๊ย
ฉันขออยู่หลบฝนด้วยสิ แค่นี้ก็ให้กันไม่ได้
เดี๋ยวทุกคนก่อนนะ ซึ่งเสียงที่มีเนี่ย สู้เสียงอะไรไม่ได้เลยทุกคน ไป ให้ทุกคนกดตรงนี้นะคะกดไปที่เดิมเลยจ้า ซึ่งเราก็สอนไปหลายรอบแล้วนะ เราจะมาหาบ้านที่แบบไว้สร้างละครอ่ะ คือตอนนี้คือกูกดไปมั่วๆนะ เพราะกูไม่รู้ไง หลังนี้เฮ้ย มันที่คุณนั้นเนี่ยมันใช่บทแต่งงานนะ อ้าวแต่ว่ามันลง เป็นสนามว่ะแก น้องสวยอ่ะ แล้วก็มีที่นั่งประจำ ให้นั่ง ด้วยทุกคนนะเดี๋ยวเราดูด้านในกันก่อนเลย เฮ้ยเอา มีที่ให้นั่งด้วยทุกคน เนี่ยมันนั่งได้หรอ แล้วมาดูด้านบน เดี๋ยวนะ ฉันนอนเตียงเด็กทำไม ห้องนี้คือห้อง อะไร ห้องนี้คือแบบ ห้องเตียงเด็ก เด็กจริงๆสมชื่อเลย อ่ะ ทุกคนคือแบบ สร้างไม่ดูประตูกูบ้างเลย ไป อ่ะทุกคนเดี๋ยวไปดูห้องนี้กันค่ะ ห้องนี้ก็สวยพอใช้ได้นะ แต่ว่าห้องด้านล่างมันสวยอยู่นะทุกคนแต่ติดอย่างเดียวก็พอ เฮ้ยห้องนี้สวยอ่ะแก ฉันจองห้องนี้ก่อนเลย ถือว่าบ้านตรงนี้นะคะใช้ได้มากเลยนะคะทุกคนซึ่งอันนี้ให้แค่5 เต็ม 10พอค่ะ ไปดูหลังต่อไปกัน อันนี้ไหม นี่เนี่ย มันคืออะไรทุกคน คือกูอ่านอังกฤษไม่ออกอ่ะ กูสอบตกวิชาอังกฤษตลอด อ๋อ โยไอดีโรงเรียนนี่นา เฮ้ย กูก็งง อ่ะ ดอกไม้ก็ได้ เอ้ย อะไรอ่ะทุกคน มันก็เป็นบ้านหลังเดิมของเรา อุ้ยหลังนี้โอ้โห สวยมาก โอเค หลังนี้ให้10เต็ม10ไปเลยค่ะ หลักร้อยเลยดีกว่าเนาะนี่มีบ้านมีสวัสดีค่ะรีวิวของน้องค่ะ คือมีความมากคนนี้ คือหลังนี้คือแบบ กูไม่อยากจะพูดดูน้องดิ รายละเอียดแน่นมาก คือแบบอะไรดังก้องน้องมันก็จะดีอะมึง ไม่ใช่ห้องดูห้องนี้ดิมึงไม่สวยเข้าไปใหญ่เลย อ่ะ ห้องนี้นะคะเป็นโต๊ะทำการบ้านด้วยเนาะ นี่ ทุกคน เราควรต้องแต่งห้องเป็นห้อง ผู้ปกครอง ทุกคนโอเค ถือว่าห้องนี้ก็สวยนะคะ เดี๋ยวจะไปดูการรีวิวตรงนี้บ้างมันอันนั้นได้ไหม ได้อะมันยืนได้ทุกคน เนี่ยเดี๋ยวจะให้ ดูวนๆแบบอยู่รอบๆบ้าน
ใครทำอะไรตรงนี้นี่
เอาแพรว่ากวาดยัง